เมื่อนั้นพระเวสสันตรราชเจ้า ตนนอโพธิญาณก็จึงกล่าวคำควรต่อเสนาทานโอ้ยข้าวนี่จำเป็นแล้วฝูงคุณโยมพร้อมกันแล้วเสียงพ่อแม่อายุเจ้าเจ้ายกมือพร้อมว่าพังกัน กับทั้งกันหาชาลีลูกพ่อนั้นทั้งสองก็เห็นชอบ ขอบว่าพระพ่อเจ้าละทั้งเงาเมียงมาสีกันหาชาลีพ่อปนมก่อนไหวพอพระเวสสันดรเลยอดบ่ได้ใจขาดอกอ่อนลงแสงที่เฮาขัดของเสนาเอ้ยสองสามเราอาตมาคิดถึงเรื่องความเก่าอาตมาเห็นว่าพ่อแม่เจ้าโอยน้ำบายว่าเนียวอนพญาทอนน้ำเศร้าเสื้อเสนามาทูลเกตพระเวสสันดรเลยอดอยู่บ่ได้จำให้ว่าห่างกัน พระองค์คือสมคิดไว้หับเอาขันนิมนต์ของพวกไฟหับเอาขันดอกไม้ย่อขึ้นได้ใส่หัวพระองค์ก็จึงบายเอาผ้าขาวมาตุ่มท้ายกระโจมสุดเขตเก้าและหันหน้าใส่ไผ่พ้นพระองค์ก็จึงลาเครื่องรัสีไว้ลาสินสีกองลาจากบุญบวชแล้วสิขึ้นเขา สุนครสุนคร เออแต่ว่าตอนสำคัญอาตมาสิขอ สัญญามันทั้งโยมสิได้บ่อาตมาสิขอสมบัติสิท่านต่อปัจจมาบวชสร้างเงินเสียงกะบ่มีท่านยินดีสิให้คิดบ่สร้าง นครท่องตุ่มไผ่ลังเทือคนผู้ให้สิมาขวดเดียวขอจากสิยังให้จนใจสิท่านทอ พระเวททุกอีหลีทุกตลอดมอดให้โยมให้จังสิมีท่านว่าตามเหตุของนี้ฝูงคุณโยมพร้อมกันแพ้พ่อให้อาตมาได้เห็นเนี่ยสิเอาขันดอกไม้ ย่อได้ แม่นเต้าคืนแม่นเต้าคืนเดือ เออเมื่อนั้นพ่อเช่าเมืองวาย วิ่งวอนเว้าของของขันนิมนต์สอดส่องให้ขึ้นเขาตาวเมืองคำเครื่องหนอเคยได้จำใจจากที่ความทุกข์ข้าวก้อนกี่ขยมใบได้ผ่อนผันแสนอันชาวเมืองกลมเขาสมมาไม่ทั่วเฮาผู้เป็นมิ่งบ้านใจกว้างเกิงอินพอได้ยินโยมเบาเหลงคำเมื่อทุกอย่างผมมาวิหารก็เกลือใจมุ่งว่าแพ้ภายควรที่ใครเครื่องแข้งเขาสมมาลาทั่ว บ้านเก่า มันสิเป็นเล่าเฮือที่เมื่อตัว ว่าตอนคืนว่าตอนคืนเด้อ เด้อให้ไผอยู่ดีเยอะภูมิลำเนาพื้นเขาวงละวันแดทำเทือมบัดนี้ ข้าจะขึ้นเมื่อห้องประเทศไทยคำบ้านเก่าก่อนเดือเมื่ออยู่สร้างนครตุ้มดอกไผ่พ้นละฝูงงูสากุณาล้นหลายตัวตามป่านกกระทาขอคุมเขาตัวแขกเขียวล่างตัวขันสามเขียวล่างตัวได้มือสีนกกี่ที่แกงงูแห้งแล้วหุ่มบะแหงหลายฝูงแกงมาบินขายซุ้มแซงข้อการหงห้ามแกมเจ้าจ้องเอโอ้ยมองน้ำมาเล่าป่า โกกีฬาจับถึงต้นโกกระโดดไม่นกใส่จับอยู่ถึงงาไม้เสียงห้องว่าทรงล่างข้างหึงหึงไม่นกเข้าละกี่กลางสาลิกาจับภาวะซุ้มเซลเสียวเว้าวนเว้า ฝูงกะเว้ามันเว้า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 ว่าจับอยู่ถึงงาว่าเสียงห้องว่ากา โอมาลัวเอ้ย โอ้ ย เคยลงเล่น จนชะโลข้าเปิ้นขออย่าเลื่อนหมู่ห้องปานฟ้าพาพยมบัดนี้ข้าจะกล้าขึ้นห้องประเทศไทยกำบานปูก้อนเดือเมื่ออยู่สร้างไว้ของตุ้มไผ่นาครจะได้เครื่องขมอนฝูงมาลาดวงดอกให้เจ้าบ้านแค่ข้างไว้เฟืองฟุ้งละฟุ้งสี ฝูงหมูจำปีพร้อมจำปาไข่กาม ดอกใส่ไก่แกงดอกแก้วแถวนั้นดอกชะบาน อินทวาเอ้ยแกงดอกซอยละสารพีพวงพี่ลิ้นจีแก ละมันป่าพันละหาแกงคัดเท่าราตีหอมสู่เศร้า ผู้บนบ้างสิเบียงบาน ฝูงมูดอกเกกก้านสมุทรเทศท้องหลางเขียนล้มเขียนเทียนทองสิ่งเดียวว่าคนเลี้ยงหันจะมาลาแก้วหลายแนวบ่กินควายขออำนวยพวกท่านโนบานเหลื่อมแน่นสวยงามนะเออบัดนี้ข้าจะลาขึ้นห้องข้าเช็ดใช้นะข้าเรียกก่อนเด้อเมื่อเสวยสืบสร้างไว้ของตุ่มไผ่นาครอย่าได้เครื่องคำห้อนฝูงมาลาดวงดอกแดดออกอย่าได้ห่วงเกสรลมพัดสีหวนหวนอย่าได้ห่วงกาบแก้วนะบาดบาลมพัดแล้วให้บานเหลื่อม แม่นสุยามคลาแล้วละแม่นเท้าคืนละแม่นเท้าคืนเดืองโอ้ย เด้อเออว่าสาธุมาบัดนี้ข้าจะอวยพรให้ ชัยโยสิทธิโยขอให้พวกพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่มาร่วมแห่พระเวสสันดรในมือนี้ ให้มีตั้งแต่อายุวันนั่ง อายุนั้นขอให้ยาวมานานปีจนหลานเตือนเมื่อปีที่สิบโลกกว้างคนทวงว่าจมหลวงให้ยืนยงคงมาหลายพันปีโลกนี้เขาซาวันนางงามสง่าเสมอท้องของเหลืองไว้คือแต้มว่าแต่งเอา เมื่อปีที่พญาเขายาได้เก้าสีสันงามคือจานวันเพ็ญกระเด็นดวงกวงฟ้า นะว่าสุขกายสนุกใจเรื่องรายไปมาจะได้ยังอยู่ทางใส่แต่เงินอยู่ทางเงินอยู่เรื่อยยังมีหัวทุกจน ให้พ้นจากทุกสุขอ้างเล่าสุขหนึ่งนั้นมีเงินสร้างสุขมีหลายหลายกะคำเล่นแสงเฝ้า สุขมีหน้ามีเขาละงัวควายเต็มแรงส่วนภาระหรือกำลังขอให้แข็งแรงแห้งปฏิพูดเท้าข้าวสร้างลอยลำเลียงขอให้พี่น้องทั้งหลายเหี่ยหายวัดหายไข่หายไอทุกเสียงที่ให้เย็นจังหน้าไม่คำหอนยาสีนี้ในมือนี้และมือหน้าให้โศกลางละมาโหมสมพรจาจากพรแค่ให้โศกมาพายุ นะผู้คือขอนผู้น้ำอย่ามีน้ำจมจอดตลอดไปโศกขึ้นอย่าจมเพื่อในซื่นบานแข้งกะยาคนขายาหานอย่าพานเสียงแหลมโค้งผมอยากขาวให้ดำงามสีดำค้างทายอมนะพร้อมละมันสังเนื้อหูตาให้สว่างท่านที่ใดกะสร้างให้บุญค้างหัวให้บุญตุ้ม แม่นสู่คนนั้น พ่อนางพ่อแม่ โอ้ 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 เด้อ